สวัสดีค่ะ วันนี้เปิ้ลพามาชมมะเดื่อฝรั่งนะคะ ลองมองดู เยอะมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มมีผลสุกให้ชิมแล้วนะคะ เดี๋ยวตากล้องเดินถ่ายให้เพื่อนๆได้ชม นี่ค่ะ มัน มันอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะคะ นี่มาดูลูกนี้กัน นี่ เป็นไงคะ สวยมากเลย รสชาติก็จะหวานหอมนะคะ มีประโยชน์มาก สำหรับมะเดื่อฝรั่งนี่ต้องบอกว่าแคลเซียมสูงนะคะ เป็นอันดับหนึ่งเลย ประโยชน์หลักๆของมัน เดี๋ยวพาเดินชมข้างในค่ะ ใบเขาก็จะไปทำแบบเป็นชาใบหม่อนนะนะคะ เอ่อ พูดผิดค่ะ ขอโทษค่ะ เป็นชาไอ้มะเดื่อฝรั่ง <laughs> ออกลูกดกมากเลยค่ะ อีกประมาณสักเดือนกว่าๆก็น่าจะเก็บได้เยอะ โอเค เดี๋ยวมาดูลูกนี้นะคะ เดี๋ยวจะบีบให้ชิมดู นี่ค่ะ เป็นไงคะ สีแดงน่าทานมากเลยค่ะ พันธุ์นี้เป็นแบ็คแจ็คนะคะ เป็นสายพันธุ์จากประเทศญี่ปุ่นค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเด็ดเลยนะ อืม นี่ค่ะ ว้าว สวยน่าทานมากเลย เดี๋ยวมาชิมกัน นี่ค่ะ โอ้โห บางคนไม่เคยเห็นข้างในนะคะ ว่ามะเดื่อฝรั่งข้างในเป็นยังไง นี่ค่ะ เวลาทานเราก็ต้องล้าง ล้างให้สะอาดอะนะคะ แต่คือที่นี่ก็ปลอดสารพิษอยู่แล้ว เดี๋ยว <laughs> ชิมได้เลย <laughs> ค่ะ อื้อหือ อืม อร่อยค่ะ ไม่ได้กินมะเดื่อมาเป็นเดือนกว่าแล้ว <laughs> อื้อหือ อืม อืม อร่อยมากค่ะ โอเค สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ ที่รับชม